สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้ โฟกัสไปที่เตา เอฟ ห้า อี ข้างล่างนะครับ เวลานี้แอดเพิ่งจุดเตานะครับ อันนี้บ่แม่นแก๊สนะครับ เป็นความรุนแรงของไฟข้างล่างนะครับ พุ่งขึ้นสู่แกนกลางนะครับ สาเหตุที่แอดลงคลิปนี้ก็เพราะว่านะครับ ที่แอดระบุเรื่องการสร้างเตา เอฟ ห้า อี นะครับ ว่าควรเฮ็ดนู่นนี่นั่นแบบนี้ วัดอย่างนี้ ลึกอย่างนี้ กว้างอย่างนี้นะครับ แล้วแอดมาจุดเตามื้อนี้นะครับ จะทดสอบให้เบิ่งเพื่อฟันธงแล้วก็ความมั่นใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่จะสร้างเตา เอฟ ห้า อี ใส่นะครับ ช่วงนี้แอดเพิ่งจุดเตานะครับ แอดจะจับให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ แอดแซ่เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ที่แอดเฮ็ดอย่างนี้นะครับ ก็คืออยากให้เบิ่งเตา เอฟ ห้า อี นะครับ เวลาแอดสร้างนะครับ ก็จะได้ผลแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่แอดว่าไฟมันล้นนะครับ เพราะว่ามันแห้งมันหลายนะครับ แอดได้อัดฟืนเข้าไปนะครับ มันอั้นมันก็ล้นออกมาแบบนี้เป็นปกตินะครับ แล้วแอดก็สร้างอันแผ่นโลหะบังไว้นะครับ ถ้าแอดเอาเข้าไปข้างในอีกนะครับ มันก็บ่ล้นปานใดนะครับ นี่เห็นบ่ครับ มันก็บ่ล้น แต่ว่านะครับ ไฟข้างบนนะครับ มันจะแห้งมากๆนะครับ ครับ เดี๋ยวแอดจะดึงมาก นี่นะครับ เดี๋ยวแอดจะดึง นี่นะครับ แอดดึงมาไกลๆนะครับ มันฮ้อนนะครับ คลิปวิดีโอนี่แอดก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าการทำงานของเตา เอฟ ห้า อี ถ้าสร้างได้ตามมาตรฐานที่แอดบอกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ขอให้ไปสร้างกันได้เลยนะครับ การลงทุนซื้อเหล็กมาเฮ็ดตะแกรงนะครับ หลักร้อยหรือว่าหลักสิบก็ได้นะครับ เป็นเศษเหล็กนะครับเก่าๆนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ลงทุนขุด ใส่แต่แห้งเฮานะครับ แล้วอีกอย่างการซ่อมบำรุงเฮาก็บ่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าเป็นดินนะครับ แล้วก็เผาง่ายนะครับ จุดง่ายติดง่ายนะครับ แบบนี้ การลุกไหม้ก็สมบูรณ์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงการจุดเตาเริ่มแรกกับที่แอดบอกนะครับ แอดเอามือจับให้เบิ่งนะครับ ก็ยังเตาเย็นๆนะครับ ก็เป็นภาพที่ว่าให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ฟันธงนะครับ เรื่องการสร้างเตานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ